วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับรถที่ได้เรียกได้ว่าตัวท็อปตัวเทพตัวสุด สำหรับใครที่จะซื้อฮาร์เลย์นะครับที่จะสุดออกมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องสุดด้วยตัวเองครับสุดมาจากโรงงานเลยนะครับนี่เลยครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่อง CFM Suphanburi นะครับ วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับรถที่ได้เรียกได้ว่า ตัวท็อป ตัวเทพ ตัวสุด นะครับสำหรับใครที่จะซื้อฮาร์เลย์นะครับ ที่จะสุดออกมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องสุดด้วยตัวเองครับสุดมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่เลยครับมากับสองคันนี้ครับวันนี้ผมมากับ เรา CVO นะครับ อ่าวันนี้เรามากับ CVO สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อ่ามาคันแรกกับคันที่ผมเท้าอยู่คันนี้จะเป็น Street Glide ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับมาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไมล์นะครับ อ่าและความพิเศษของคันนี้นะครับได้อัพเครื่องเป็น stage สี่แล้วนะครับก็คือนี่ หนึ่งสามหนึ่งนะครับ Screaming Eagle นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด cubic นะครับ คันนี้อัพเครื่องมาแล้วนะครับ เรียบร้อยมาหมดแล้วนะครับ และมาพร้อมชุดท่อ Vance and Hines นะครับ บอกได้เลยว่า เสียงเนี่ยลั่นมากนะครับลองฟังกันดู ดุดันไม่ไหว ดุดันไม่ไหว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คิวนะครับใครที่ชอบความแรงความสุดต้องคันนี้เลยครับ มาพร้อมทั้งเครื่องยนต์ที่แรงนะครับและ ได้ความเป็น CVO นะครับนี่ นะครับใครที่สนใจนะครับรถคันนี้เอาไปที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่าแล้วมาต่อกับคันที่สองนะครับ คันนี้นะครับเป็น Road Glide CVO ครับ คันนี้เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับอ่า คันนี้นี่ความพิเศษนะครับก็คือ เลขไมล์น้อยมากนะครับปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้ารถสี่ปีนะครับ ไมล์อยู่แค่ สามพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับลองฟังเสียงกันดู หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic นะครับ อ่า เครื่องเสียงนี้ไม่ต้องสืบนะครับ Rockford นะครับทั้งคู่เรียกได้ว่ากระหึ่มแน่นอนนะครับไปจอดที่ไหนก็ไม่อายใครแน่ๆแน่ นะครับระดับ CVO นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับเอาไปที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะครับใครสนใจนะครับเจ้า CVO ทั้งสองคันนี้ติดต่อได้ที่ผมอาร์ตี้ครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม สอง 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 สองและเจ๊ติ๋มครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สามเจ็ จ็ดห้าห้าสี่ห้า นะครับ หรือว่าทักมาในแฟนเพจบ้านฟ้า Facebook นะครับ พิมพ์เลยครับ CFM Suphanburi นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ แอดมินจะรอตอบตลอดอยู่แล้วนะครับ สามารถถามมาได้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เงินสดได้นะครับ ได้ทุกอย่างได้ทุกกรณีนะครับ สามารถคิดค่างวดให้ได้นะครับ ดาวเท่าไหร่ผ่อนยังไงนะครับ ทักกันเข้ามาดูนะครับ และสำหรับใครที่มีรถนะครับ อยากจะ turn เป็นให้เทพกว่านี้ ก็มา turn กับเราได้นะครับ ใครที่มีฮาร์เลย์อยู่แล้วนะครับนำมา turn กับเราได้เลย หรือใครที่มีบิ๊กไบค์ครับ อยากจะลองดูมา turn กับเราได้เลยครับนำรถของท่านมาแลกเป็นรถของผมนะครับ หรือนำรถของท่านมาแลกเป็นเงินกับผมนะครับ หรือนำเงินของท่านมาแลกเป็นรถของผม ได้ทุกกรณีนะครับ เพราะเรื่องฮาร์เลย์ต้องนึกถึง CFM Suphanburi ที่เดียวเท่านั้นนะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ทั้ง CFM Suphanburi นะครับ และ CFM Part and Accessory for Harley Davidson นะครับเผื่อที่ใครอยากมีรถอยู่แล้ว อยากจะแต่งเป็นหนึ่งสามหนึ่งเงี้ย ก็ทักมาคุยกันได้นะครับ กับ CFM สุพรรณนะครับ ครบจบในที่เดียวที่เราที่เดียว CFM Suphanburi นะครับ อาจจะไกลเมืองหลวงสักนิด แต่รับประกันว่ามาแล้วจบแน่นอนนะครับ ครบจบที่เดียวไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่ารอบคันเนี่ยรถเนี่ยมันไม่ผ่านการใช้งานเลย คือผ่านการใช้งานเลยแต่มันน้อยอ่ะร่องรอยเลยแบบน้อยอ่ะไม่มีขนแมวไม่มีอะไรเลยนะครับรถสวยมากสองคันนี้ ถ้าใครสนใจ รีบเลยนะครับ ผมว่าแป๊บเดียวต้องไป เพราะรถมันสวยจริง ๆ นะครับ และราคาดีซะด้วยนะครับนะสมัยก่อนใครอยากขี่นะครับกำเงินสองล้าน ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ รีบกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าทักกันเข้ามานะครับ ฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ แล้วฝากติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เรามีรถอะไรมารีวิวให้ท่านดูอีกนะครับ เราก็จะมาลงกันเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ